ก้าวหน้าทุกท่านจะช่วยกันแจกโดยให้ท่านลอกสติกเกอร์ที่เสื้อรอไว้นะคะงามศรีท่านสจมานะชัยหัสมาคะให้ที่ตำบลปากน้ำบริเวณตลาดหัวเกาะเป็นการดำเนินงานด้วยอัศวเหมนิวเจนนะคะต้องขออนุญาตขอเสียง
สสออกแล้วนะครับยังไงเขาสส
ได้สจ ได้อบจ ได้หมดเลย
วิกฤตที่พวกเราเดือดร้อนในเรื่องของโควิด
ครับ
น้องพาวมาด้วย คุณแม่พี่เชฟ
และท่านก็ส่งผมไปในสภาผู้แทนราษฎรไปช่วย พูด เอา
มาบอกว่าเป็นห่วงทุกคนและคิดถึง ตัวพิมเองใกล้ชิดกับอาเอ๋มาตลอดก็รู้ว่าอาเอ๋เป็นห่วงจริงๆ
ของเทศบาลนครสมุทรปราการค่ะในเรื่องของการศึกษาต่างๆนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ด้วยเช่น มอบถุงยังชีพค่ะพร้อมด้วยกับนะคะขอบคุณท่านเลขานะคะหรือว่าผู้ช่วยดำเนินการ
มีท่านปลัดเทศบาลมีคณะสจคณะสทนะคะเป็นความปลอดภัยต่อตัวผู้ปฏิบัติงานเองหรือปริมาณเข้มข้นอย่างเช่นเจ้าหน้าที่อาจจะมีเสื้อผ้ากระดำกระด่างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เจนสาม ไปด้วยกัน วันนี้ผมทำหน้าที่ในสภาผู้แทนเจนสองไม่ยอมก็เป็นเจนสาม นะครับ พี่น้องชาวบางปูฝั่งน้ำจืดหมู่สามที่
ก็ไม่ว่าจะในช่วงที่มีวิกฤตหรือไม่มีอาเอ๋ก็ยังคอยนึกถึงพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกๆคนตลอด
ท่านนะรถสีเขียวด้านขวามือนะจ๊ะรับน้ำดื่มสมุนไพรอร่อยๆที่คุณเอ๋ฝากมาให้ทุกท่านได้ดื่มการท่านสจอำไพพิบูลวิรัตน์เพิ่มเติมนะคะก็คือท่านสจวชิรเชษฐ์อึ้งธวัฒน์
เราฝั่งพระสมุทรเจดีย์เสียหายมากแผ่นดินไม่เป็นที่โลกกระดาษนะครับวิ่งไปที่คลองด่าน
มันวิกฤตจริงๆดังนั้นการที่จะทำให้ไม่เกิด
ออกทะเล ไม่ได้รับการ
สมุทรปราการคนบ้านเดียวกันแล้วก็ดูแลกันนะคะไม่ทิ้งกัน ในช่วงที่
เราครับอันนี้เป็นไม่ใช่โปรเจกต์ธรรมดานะครับ
คุณเอกวรพรอัศวเหมค่ะอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปูก็มานะคะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะหายไปไหนด้านบนนี้นะคะก็ยังมีท่านสจคณะหลวงงามศรีท่านรองสวริศเกิดปัญญาท่านมาจากเมืองวัดหลวงเลยนะคะก็มาช่วยกัน สจธนกิจแก้วเจริญ ขอบพระคุณที่
คือเขตท้องถิ่นตรงนั้นเนี่ยมีผู้นำบางท่านที่ไม่เห็นความสำคัญทำทันทีก็คือการสั่งซื้อรถตัวหนอน
มีความเมตตาเป็น vision ของท่านที่
เรากลับมาเล่าให้คุณเอ๋ฟังก็บอกว่าเขาเป็นอยู่เรียนเชิญตัวแทนของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม
ต่อโดยการกำกับการแสดงโดยชนสวัสดิ์อัศวเหมก็ขอดูนะ
ขอขอบคุณไปจนถึงผู้บริหารทุกคนทุกคนที่ใส่เสื้อสมุทรปราการก้าวหน้าขาวเขียวนะคะในวันนี้
ก็ มีอีกหลายๆท่านนะคะทุกคนในที่นี้ ช่วยแจกได้เลยค่ะเราจะมีค่ะเพราะว่าถ้าเดินเดินมือเข้าไปด้านล่าง
มาก็ต้องมีกฎระเบียบในการเข้าเพราะว่าเราอยู่ในเทศบาลหนึ่งสจหนึ่งนั่นเองนะคะ
ตามมาตรการ ด้วยนะครับในทีมงานนะครับ
ใหม่ใช้เวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เอามือสองมาก่อนในบ้านได้ปลอดภัยเหมือนกันนะคะวิธีการเอาตัวรอด
มีท่านปลัดนะครับรักษาการนายกเทศบาลเมืองเทพ
ท่านอดีตนายกนะคะก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการ นะคะสจนงนุชสจหนุ่มและก็สจชัน
ดูแลภาพรวมของจังหวัดกับแบบครอบครัวประเทศไทยนะครับในฐานะที่
ไปนะคะทั้งเลขาส่วนตัวด้วยทั้งเลขาใน วิ่งเลยค่ะ